สมการเส้นตรงนะคะ สมการเส้นตรงมีรูปแบบทั่วไปคือ ax บวก by บวก c เท่ากับ 0 โดยมีเงื่อนไขว่า a b c เป็นค่าคงที่นะคะ เป็นค่าคงที่ และ x กับ y ไม่เป็นศูนย์พร้อมกัน x กับ y ไม่ เป็นศูนย์พร้อมกัน ทีนี้ถ้าในการหาสมการเส้นตรงนะคะ แล้วแต่เงื่อนไขที่เขาให้มาให้เงื่อนไขตัวไหนมา เวลาตอบนักเรียนต้องจัดให้อยู่ในรูปแบบทั่วไปนะคะ ทีนี้รูปแบบของสมการเส้นตรง ที่เราจะมา เขียนหาสมการได้นะคะ ตัวที่หนึ่ง สมการเส้นตรงแบบขนานกับแกน x สมการเส้นตรง ที่ขนานกับแกน x ตัวที่สองสมการเส้นตรงที่ขนานกับแกน y และตัวที่สาม สมการเส้นตรงแบบจุดและความชัน แบบจุดและความชัน แบบที่สี่สมการเส้นตรงแบบจุดสองจุด ตัวที่ห้าสมการเส้นตรง แบบ ความชันและจุดตัดแกน y ความชันและ จุดตัด แกน y และตัวที่หกสมการเส้นตรง แบบจุดตัดแกนนะคะ โอเค มีทั้งหมด6รูปแบบนะคะ นักเรียนมาดูตัวที่1นะคะ สมการเส้นตรงแบบขนานกับแกน x ซึ่งมีรูปแบบของสมการคือ y เท่ากับ b นะคะ รูปแบบของสมการ อย่างเช่น ครูบอกว่าจงหาสมการเส้นตรง ที่ขนาน กับแกน x และ ตัดแกน y ที่ จุด 0 -5 นักเรียนก็ไปดูเงื่อนไขของรูปแบบนะคะ กรณีที่ขนานกับแกน x นะคะ รูปแบบของสมการก็คือ y เท่ากับ b ซึ่ง b ก็คือจุดตัดแกน y ดังนั้นสมการที่ได้ก็คือ y เท่ากับ -5 นักเรียนดู ระนาบกราฟตรงนี้นะคะ y เท่ากับ -5 นั้นถ้ากรณี นี้ ไว้ตรงนี้เป็น -5 นะคะ y เท่ากับ -5 ก็คือตรงนี้โอเคนะคะ y เท่ากับ -5 นักเรียนมาดูรูปแบบที่2นะคะ สมการเส้นตรงแบบขนานกับแกน y ก็จะได้รูปแบบของสมการคือ x เท่ากับ a อย่างเช่น ครูบอกว่าจงหาสมการเส้นตรง ที่ขนานกับแกน y และตัด แกน x ที่จุด -3 0 นักเรียนก็ไปดูรูปแบบของสมการ รูปแบบที่ กรณีที่ขนานกับแกน y ก็คือ x เท่ากับ a ดังนั้นนักเรียนก็จะได้สมการว่าไงคะ x เท่ากับ -3 ซึ่งถ้านักเรียนดูระนาบกราฟนะคะ x เท่ากับ -3 นั้นนักเรียนก็จะได้ x เท่ากับ -3 เป็นกราฟ เส้นตรง ดูรูปแบบที่3นะคะ สมการเส้นตรงแบบจุดและความชัน รูปแบบของสมการก็คือ y ลบ y 1เท่ากับ m คูณ x ลบ x 1นะคะ m ก็คือความชัน x 1 y 1ก็คือจุด ที่เส้นตรงผ่านนะคะ นักเรียนดูตัวอย่างนะคะครูบอกว่าจงหาสมการเส้นตรงที่ผ่านจุด25และมีความชันเท่ากับ12นะคะ นักเรียนก็ดูรูปแบบของสมการกรณีนี้ก็คือ y ลบ y 1เท่ากับ m คูณในวงเล็บ x ลบ x 1 y ลบ y 1 y 1ก็คือจากพิกัดที่ให้มานี่นะคะ ผู้อันดับ x y ที่ให้มานี้ y 1มีค่าเท่ากับ5นะคะ และ m คือความชัน ความชันที่ให้มาก็คือ12นะคะ ก็เอา มาแทนลงในความชัน12คูณในวงเล็บ x ลบ x 1 x 1มีค่าเท่ากับ2แล้วนักเรียนก็จัดรูปแบบ ไปสู่รูปแบบทั่วไป ของสมการเส้นตรงนะคะ คูณกระจายเข้าไปก่อน12คูณ x ได้ 12x 12คูณ ลบ2ได้ ลบ24นะคะ แล้วครูก็จัดรูปแบบได้ 12x ลบ y 5ลบมาเป็นบวกเหลือเท่าไหร่คะ ลบ19เท่ากับ0ดังนั้นก็จะได้สมการเส้นตรงคือ 12x ลบ y ลบ19เท่ากับ0นักเรียนมาดูรูปแบบที่4นะคะ สมการเส้นตรงแบบจุด2จุดนะคะ รูปแบบของสมการก็คือ y ลบ y 1หารด้วย x ลบ x 1เท่ากับ y 2ลบ y 1หารด้วย x 2ลบ x 1นักเรียนมาดูตัวอย่างนะคะ ถ้าครูบอกว่า จงหาสมการเส้นตรง ที่ผ่านจุด 35และจุด -26 นักเรียนยกรูปแบบของสมการลงมานะคะ y ลบ y 1หารด้วย x ลบ x 1เท่ากับ y 2ลบ y 1หารด้วย x 2ลบ x 1 y นักเรียนจะเอาชุดไหนเป็น1เป็น2โอเคก็ได้นะคะแต่ถ้าเป็น1ก็ต้องเป็น1ทั้ง x และ y ทั้งตัวหน้าและตัวหลังนะคะเป็น2ก็ต้อง2ทั้งตัวหน้าและตัวหลังครูเอาชุดแรกเป็น1นะคะ เอามาแทนลงในสมการก็จะได้ y ลบ y 1คือเลข5นะคะ หารด้วย x ลบ x 1ก็คือเลข3เท่ากับ y 2คือชุดที่2นี่นะคะ y 2คือ6ลบด้วย y 1คือ5หารด้วย x 2คือลบ2ลบ x 1ก็คือ3นะคะ ก็จะได้ y ลบ5หารด้วย x ลบ3เท่ากับลบเศษ1ส่วน5ก็จะได้5คูณ y ลบ5เท่ากับลบ1คูณกับ x ลบ3นักเรียนก็คูณแจกแจงเข้าไปนะคะก็จะได้5คูณ y ได้ 5y 5คูณลบ5ได้ลบ25เท่ากับลบ1คูณแจงเข้าไปลบ1คูณ x ได้ลบ x ลบ1คูณลบ3ได้บวก3ลบคูณลบได้บวกนะคะแล้วนักเรียนก็จัดรูปแบบก็จะได้ x มาด้านนี้เป็นบวกนะคะ บวก 5y 3 มาด้านนี้เป็นลบลบ28เท่ากับ0คือสมการเส้นตรง รูปแบบ สมการเส้นตรงรูปแบบที่5นะคะคือแบบความชันและจุดตัดแกน y มีรูปแบบของสมการก็คือ y เท่ากับ mx บวก b นะคะนักเรียนดูตัวอย่าง ครูบอกว่าจงหาสมการเส้นตรง ที่มีความชันเท่ากับลบ1และ ตัดแกน y ที่จุด 0 -5 นักเรียนก็ยกรูปแบบของสมการมานะคะ y เท่ากับ m x บวก b ก็จะได้ y เท่ากับ m คือความชันคือ -1 นะคะ x บวกกับ b b คือจุดตัดแกน y ที่จุด -5 ก็จะได้ y เท่ากับลบ x ลบ5นักเรียนก็จัดรูปแบบสมการนะคะ ก็จะได้ x บวก y บวก5เท่ากับ0รูปแบบสมการรูปแบบที่6นะคะ คือรูปแบบสมการแบบจุดตัดแกน ซึ่งมีรูปแบบของสมการคือ x ส่วน a บวก y ส่วน b เท่ากับ1ซึ่ง a ก็คือจุดตัดแกน x และ b คือจุดตัดแกน y นักเรียนดูตัวอย่างนะคะ ครูบอกว่าเส้นตรง L ผ่านจุด 50 และจุด 0 -2 ครูบอกว่าจงหาสมการของเส้นตรง L นั้นเส้นตรง L ผ่านจุด 50 ก็คือตัดแกน x ใช่ไหมคะ และจุด 0 -2 ก็คือตัดแกน y ดังนั้นนักเรียนก็ยกรูปแบบของสมการเคสนี้ลงมาได้เลยนะคะ x ส่วน a บวก y ส่วน b เท่ากับ1ก็จะได้ x ส่วน5บวกด้วย y ส่วนลบ2เท่ากับ1กรณคือ10ใช่ไหมคะครูจัดรูปแบบตรงนี้ก่อน ก็จะได้ x ส่วน5ลบ y ส่วน2เท่ากับ1 ครนคือ 10 ใช่ไหมคะ เอาครนคูณเข้าไป ก็จะได้ 2x ลบ 5y เท่ากับ 10 แล้วนักเรียนก็จัดรูปแบบ ก็จะได้สมการเป็น 2x ลบ 5y ลบ 10 เท่ากับ 0